สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับช่อง Cream Cat Cat Channel นะคะ วันนี้
ปืดปืดปืด โอ้ขับได้แล้วเก่งแล้วค่ะ เก่งแล้วค่ะ เออพี่ดีมได้แล้ว มันแล้วแต่คันเหรอเนี่ยของพี่ดิวเหมือนจะขับเร็วได้ ของพี่ดิวเหมือนจะขับเร็วแล้วอย่าซิ่งมากนะ เนี่ย กับลูกสาวคือ ดีมไม่ขึ้นเหลือขับเอง ดีมอยากขับเองไหม อยากขับเอง จอดให้น้องไหมล่ะหรือจอดไป นู่นกันนะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ